วันนี้เราได้เปลี่ยนที่ทำงานใหม่จาก That's not my neighbor มาเป็นผู้เฝ้าประตูในเกม Roblox นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่วุ่นวายมาก มีทั้งแบบลองผิดลองถูกหลายอย่าง เป็นครั้งแรกในการทำงานที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไอจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาจับเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนในฉบับ Roblox เนาะทุกคนเนาะ โอเคล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนว่าวันนี้ไอจะจับเพื่อนบ้านได้กี่คนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน let's go เอาล่ะวิธีการเล่นก็น่าจะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเนาะโอเค สวัสดี สวัสดีจ้าไหนดูซิชื่ออะไรอาดัมโอ้โหอาดัมใหญ่ อะไรใหญ่อ่ะ อาดัมใหญ่ฉันเป็นผู้อาศัยอยู่ในอาคารนี้ฉันมาจากงานของฉันในฐานะผู้จำหน่ายรถบรรทุก โอเคเขาเป็นผู้อาศัยอพาร์ตเมนต์ชั้น304ใช่ไหมอาดัมโอ๊ย อาดัมบิ๊ก <laughs> อาดัมใหญ่ฉันเกลียดการแปลมากโอเคโอ้เขามีพี่น้องเพสตันใช่ไหมเพสตันบิ๊กกับอาดัมบิ๊กเนาะโอเคทุกคนโอเค โอ้มีไฟเพสตันมีไฟทางซ้าย feel แบบเอโรนอยกับเซเลนปะเนาะไฝบนแก้มซ้ายกับไฝบนแก้มขวามีรอยยิ้มหัวล้านเสื้อกล้ามแล้วก็สวมผ้าพันคอเสมออะไรที่บนหัวใช่ปะไหนดูซิอาดัมบิ๊กนะคะเขามีฝ่ายอยู่ที่ทางขวาเนาะไหนดูซิฝ่ายทางขวา โอเคฉันขอถามหน่อยค่ะว่า ID card คุณอยู่ไหนคะฉันขอโทษนะจะลืมให้รหัสกับคุณนะเอาเนี่ยไป ไหนดูซิอาดัมบิ๊กไหนดูซิ ถูกไปนะหัวร้านแล้วก็เสื้อสีขาวเนาะ อยู่ในใบนัดไหมไหนดูซิโอเควันนี้ไม่ได้อยู่ในใบนัดนะคะคุณอดัมแต่ว่าเอกสารของคุณถูกต้องทุกอย่างนะคะแล้วก็วันนี้ไม่ได้อยู่ในใบนัดนะคะว่าฉันไม่ได้อยู่ในรายชื่อเหรอต้องมีบางอย่างผิดปกติแน่ๆฉันควรอยู่ในรายการสิตรวจสอบอีกครั้งเถอะตรวจสอบได้ไงก็ไม่มีในรายการนี่คะ หรือว่าเป็นเอเลี่ยน แปลกแล้วนะเป็นใน Roblox ซะด้วยยิ่งดูยากอาจจะใช่แหละทุกคนเนาะด้วยความแบบภาพมันบีบนะ ใช่หรือเปล่าฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วสิโอเคงั้นก็เข้าไปได้ค่ะเริ่มไม่มั่นใจแกความใน Roblox กันเนาะโอ้ แม่สวัสดีค่ะคุณเดวิด เดวิดนะคะ เดวิดเป็นผู้อาศัยชั้น302 302เดวิดเบอร์เดนแมนเนาะโอเคเป็นช่างไม้ เขาจะสวมหมวกกันน็อกเนาะแล้วก็มีรอยยิ้มเสื้อสีแดงแจ็คเก็ตสีเทาถูกต้องนะคะแต่ว่า หน้าตาของคุณนะแปลกๆนะคะคุณเดวิดฉันขอถามเรื่องรูปร่างหน่อยค่ะรูปร่างเป็นยังไงคะมีอะไรผิดปกติในตัวฉันเหรอดูเหมือนว่าฉันก็จะไม่มีอะไรผิดปกตินะ ไม่มีอะไรผิดปกติได้ไงคะดูหน้าตาของคุณก่อนโอ้โหตาแบบบูดๆเปรี้ยวๆมาแบบลิ้นตาสีเขียวแบบนี้น่าจะไม่ใช่นะคะแถมก็ยังไม่ได้อยู่ในใบนัดนะคะคุณเดวิดฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะฉันคงจะให้คุณเข้าไปไม่ได้หรอกนะคะบ๊ายบาย โทรก่อน1188ฮัลโหล Cat OCAT บริษัท Cat ค่ะ
สวัสดีได้ติดต่อบริษัทแคทแล้วกลุ่มเจ้าหน้าที่กำลังจะส่งตัวไปในอาคารของคุณโปรดรอโปรดรอ
โอเคเสร็จยัง
เอาละฉันจัดการเจ้าหมอนั่นให้แล้วนะ
แกจะชอบชุดอะชุดเป็นแบบมีหูแมวด้วยน่ารักเฟอร์สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณ พาดพฤษภาคม <laughs> แก ฉันชอบกันจังเลยการแปลภาษาไทยนี้เนาะอาศัยอยู่ชั้น101เนาะ101ไงดูซินางสาวพฤษภาคม <laughs> แก ความแปลไทยเนาะ น่าจะแบบพฤษภาก็เมย์ใช่ปะคุณเมย์เนาะสวัสดีค่ะคุณเมย์นางสาวพฤษภาคมนะคะเป็นเด็กผู้หญิงเนาะโอเคผมบลอนด์หน้าตาสดใสสวมหูฟังแล้วก็ อะไรอะแกฉันมันแปลไทยอะหรือว่าฉันต้องไปเล่นแบบภาษาอังกฤษอะ แป๊บนึงนะฉันขอดูรูปร่างตัวนี้ก็พอแล้วเนาะ ไหนดูซิถูกไหม โอเคยิ้มอ๋อมีกิ๊บหัวกะโหลกอ๋อโอเคกิ๊บหัวกะโหลกทางซ้ายและทางขวาเนาะ มีรอยหน้ายิ้มที่สดใส ผมบลอนด์โอเคหน้าตาสดใสแล้วก็สวมหูฟังเนาะ ฉันขอดู ID card หน่อยนะคะ302208 302208โอเคถูกต้องค่ะ เขาเป็นแค่เด็กผู้หญิงเนาะวันนี้อยู่ในไมดัสนะคะโอเคค่ะถูกต้องหมดทุกอย่างนะคะ
เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมเปิดประตูให้ฉันเถอะนะ
โอเคเข้าไปได้เลยค่ะโอเคคนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะคุณเบคอน
อ๋อสวัสดีจ้า
ไหนขอดูซิจอห์นเบคอนโอเค จอห์นเบคอน หน้าตาแปลกๆทำไมหน้าตาดูแบบเขาเรียกว่านะดูแบบ รูปหล่อจอห์นเบคอนผมเบคอนยิ้มใส่แจ็คเก็ตสีดำเสื้อสีฟ้าแต่ว่าหน้าตาของหล่อน ค่อนข้างที่จะแปลกๆเนาะ หน้าตาแปลกๆฉันขอถามเรื่องหน้าตาของคุณหน่อยค่ะ
มีบางอย่างผิดปกติที่หน้าฉันเหรอดูเหมือนว่าฉันก็จะปกติดีนะ
มันไม่ปกติเลยนะคะในแบบจดหมายเอกสารทั้งหมดในโฟลเดอร์นี่ก็คือแบบตาของคุณอะ ตาเล็กแล้วก็ยิ้มนะคะคุณเบคอนคุณจะมาหลอกลวงฉันไม่ได้หรอกนะเพราะสายตาฉันแบบดีขนาดนั้นฉันจะบอกว่าให้ฉันไม่สามารถให้คุณเข้าไปได้ค่ะโอเครีบมา
เอาละฉันจัดการให้แล้วนะขอบคุณที่ไว้ใจบริษัทแคทคาของเรา
โอเคแกจะชอบบริษัทของคุณมาสวัสดีค่ะไหนขอดูเอกสารหน่อยสิ เดนิสประจำวัน 103 เดนิสประจำวันนะคะโอเคเป็นสัตวแพทย์เนาะผมสีน้ำตาลนำแมวติดตัวมาด้วยเสมอเสื้อสีฟ้าลิ้นแลบลิ้นออกมา อย่างนี้แล้วก็เป็นคนรักแมวนะคะไหนขอดูซิ เสื้อสีฟ้าโอ้เสื้อยังมีความแบบว่า
I love cat
แล้วก็มีรูปแมว เสื้อสีฟ้าโอเคนำแมวติดตัวมาเสมอถูกต้องผมสีน้ำตาลแลบลิ้นออกมาด้วยเนาะโอเครักแมวฉันขอดูเอกสารหน่อยนะคะนี่อยู่ในใบนัดไหมเอาละวันนี้คุณเดวิดประจำวันไม่ได้อยู่ในใบนัดนะคะเอกสารถูกต้องหมดทุกอย่างค่ะ
เอกสารเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เอาล่ะฉันขอเข้าไปหน่อยได้ไหมโอเคฉันเข้าไปได้เลยค่ะ คนต่อไปค่ะเชิญค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสาวน้อย
ชื่อแปลกทุกอันเลยอ่ะความแปลไทยอ่ะเนาะเป็นผู้อาศัยอยู่ชั้น303นะคะฉันขอดูซิเขาเป็น นักวินเทจเหรอโอเคจะใส่หมวกฉลามตลอดเวลาแล้วก็ยิ้มแล้วก็ใส่เสื้อสีฟ้าถูกไหม ถูกในเอกสารถูกบัตรประจำตัว ถูกโอเคถูกหมดทุกอย่างค่ะ
โอเคขอบคุณที่ตรวจเอกสารจะเรียบร้อยดีนะเปิดประตูให้ฉันนะ
ได้ค่ะเชิญเข้าไปได้เลยค่ะโอ้ชุดน่ารักดีนะคะเอฟที่ไหนบอกด้วยนะคะ
สวัสดีจ้าสาวน้อย
สวัสดีค่ะคุณอาเบิร์ตฟามิงโกนะคะ คุณอาเบิร์ตฟามิงโกอยู่103โอเคเป็นคาวบอยนะคะโอเคหัวล้านสวมหมวกเสมอใส่ชุดรวมๆชุดเอี้ยมเนาะแล้วก็รอยยิ้มที่ดูแบบเจ้าเล่ห์นะคะแล้วก็มีบิลลี่ขนาดใหญ่อะไรคือบิลลี่ขนาดใหญ่หุ่นเหรอแป๊บหนึ่งนะฉันขอดูแป๊บ ถูกไหมอ่ะโอเครอยยิ้มถูกต้องตาถูกต้องเสื้อถูกต้องหมวกถูกต้องเอ๊ะ หมวกถูกไหมหมวกถูกแหละทุกคน ถูกใช่ไหมหมวกถูกแหละฉันคิดว่าหรือไม่ถูกวะ แต่มันก็หมวกคาวบอยนี่ ดูซิวันนี้ก็อยู่ในใบนัดด้วยนะคะ โอเคบัตรถูกต้องค่ะเอ้ยบัตรหมดอายุยังยังไม่หมดอายุนะคะเอกสารถูกต้องหมดทุกอย่างรูปร่างถูกต้องนะคะเชิญเข้าไปได้เลยค่ะต้องพูดค่ะเราไม่พูดกันนะคะเชิญเข้าไปค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณแย่หยุดนะคะ คุณแย่หยุดอยู่ห้อง201นะคะไหนดูซิคุณแย่หยุดคะ ผักไม่ดีทีนี้คนนี้นะคะทำงานเป็นตำรวจนะคะสวมหมวกเสมอใส่แว่นกันแดดหน้าตรงสวมหูฟังแล้วก็เสื้อกันหนาวสีเทาถูกต้องไหมถูกสวมหมวกแว่นกันแดดถูกนะคะแล้วก็ สวมหูฟังถูกอีกค่ะแต่วันนี้ไม่ได้อยู่ในใบนัดนะคะ ขอดูหน่อย202 110 202 100โอเคถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะคะแต่วันนี้ไม่ได้อยู่ในใบนัดนะคะ
อะ คุณจำฉันได้แล้วเหรออะ คุณเก่งมากเลยนะในเรื่องนี้นะเฮ้ย รู้ได้ไงว่าฉันเป็นเอเลี่ยนอ่ะ
ฮะ ฉันสุ่มมั่วนะ ไหนดูซิก็ถูกหมดนี่ หรือว่าเอ้ยตรงไหนที่ผิดอ่ะฉันไม่รู้ แค่ว่าไม่ได้อยู่ในใบนั้นก็คือก็โกรธเลยเหรอโอเคถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องเข้าไปค่ะแหมแยกเขี้ยวใส่อย่างนี้เลยเหรอบริษัทแคทคาบริษัทแคทคารับด่วนค่ะรับด่วนค่ะมาจับเอเลี่ยนหน้าประตูหน่อยค่ะ
บริษัทแคทคายินดีต้อนรับ กลุ่มเจ้าหน้าที่กำลังจะส่งตัวพนักงานเข้าไปจัดการกับเอเลี่ยนที่อยู่หน้าประตูนะคะ กรุณารอสักครู่ค่ะ เอาล่ะเจ้าหมอนั่นค่อนข้างดุเลยล่ะ ดีนะที่เธอโทรหาฉันบริษัทแคทคาจัดการได้รวดเร็วเสมอ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะอุ้ยฉันเกือบจะตุยเย่มาตาดาเบะไอโกะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมย์เพิ่งเข้าไปไม่ใช่หรอแป๊บนึงนะ101เม ผมบอลหน้าสดใสสวมหูฟังแล้วก็มีกิฟกะโหลก แกจะปล่อยใครเข้าไป หรือคนนี้คือตัวจริงแกจะปล่อยเอเลี่ยนเข้าไปเหรอ แป๊บนึงนะขอดูใหม่ขอดูดีๆก่อน เอฟเฟกต์ประกายพี่ป๊อปตรงนี้ถูกต้องผมบลอนด์เป็นแค่เด็กผู้หญิงหน้าสดใสแค่มันถูกทุกอัน ฉันคงต้องกลับไปดูคลิปย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันน่าจะอันนี้เข้าไปค่ะโอ้ my god อาย แก ช่วยด้วย ลองเข้าไปดูก่อนครั้งแรกแกครั้งแรกคงไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ารอบหน้ามันไม่ได้ก็เอาใหม่
สวัสดีจ้า
อ๋อสวัสดีค่ะมนุษย์กิ้งก่าโอเค master ไหม โอเค หน้ายิ้มผมสีดำแล้วก็ใส่เสื้อสีเขียวใส่หมวกไดโนเสาร์ใช่ไหม โอเควันนี้อยู่ในนัดนะคะ master ไหมโอเคค่ะเอกสารถูกต้องหมดทุกอย่างวันนี้ก็แถมอยู่ในใบนัดนะคะ โอเคเชิญเข้าไปค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะอย่าพูดเยอะค่ะถ้าใครเห็นผิดปกติตรงไหนคอมเมนต์บอกนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆ ฉันโดนแมวสงสัย จับร่างโคลนได้3คน ยังไม่มีคนตายคนที่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไป ฉันปล่อยเข้าไปได้4ตัวเธอทุกคนโอ้ my god แกแป๊บนึงนะฉันขอดูก่อนใครบ้าง มีอาดัมหมายเลขผิดหมายเลข ID ผิดโอ้โห ตายแล้วฉันไม่ได้ดูหมายเลข ID ด้วยลืมไปเลยเดนิสไม่มีโลโก้ C.A.T ไม่มีโลโก้ Cat ในใบนั้นหรอ ในข้อกำหนดในการเข้าถึงว่ามันต้องดูละเอียดด้วยความมันเป็นแบบมันไม่ได้เหมือนแบบต้นฉบับเนาะทุกคนที่แบบว่ามันแบบ เช็คแค่ใบหน้าเนาะทุกคนอันนี้มันต้องดูดีๆด้วย แล้วก็ เมษาไม่ใช่เมษาพฤษภาไม่มีโลโก้ Cat เหมือนกันโอ้ my god จะปล่อยไปได้4ตัวเลย โอ้ทุกคนได้ rank B โอ้ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ตราประทับจากบริษัท Cat Car นะคะให้ได้เกรด B เนาะโอเค ก็โอเคนะคะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการจับร่างโคลนในเกม Roblox นะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอจากคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาเอา A ให้ดูนะคะเอ้ยไม่เอา A สิเอา S ให้ดูนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ